เรียกได้ว่าอบอุ่นกันไปทั้งหัวใจเลยนะคะสำหรับหนุ่มเอ ไชยาค่ะ ที่ได้อวยพรวันเกิดอย่างสุดซึ้งให้กับภรรยาแค่เพียงสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ วันคล้ายวันเกิดของสาวแดงกัลดากรน้อยวัฒนาหรือว่าหนูนานะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของหนุ่มเอ ไชยาเนี่ย ก็ถูกทางด้านสามีเนี่ยอวยพรหวานๆเอาไว้นะคะ ว่าสุขสันต์วันเกิดครับคุณภรรยารักที่สุดด้านลูกสาวอย่างน้องแป้งเนี่ยก็อวยพรคุณแม่เอาไว้นะคะว่า Happy Birthday คุณแม่ค่ะ ขอให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขที่สุดในโลกรักที่สุดในโลกหนูและน้องจะเป็นลูกที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าหลังจากออกมาเปิดตัวแล้วเนี่ยก็กลายเป็นคุณพ่อที่น่ารักแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้ค่ะ